สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถักโครเชต์กันต่อค่ะ ถักที่คาดผมกันนะคะ ไหมที่ใช้ในการถักเป็นไหมพรมสีพลายเส้นเล็ก ขนาด 2 มิลค่ะ ส่วนเข็มถักโครเชต์ทิวลิปเบอร์ 2 ขนาดหัวเข็ม 1.5 มิลค่ะ อาจจะใช้ไหม cotton soft หรือไหมที่ท่านมีอยู่ถักก็ได้นะคะ เริ่มต้นถักส่วนที่เป็นโบก่อนค่ะ ถักโซ่ 4 ถักพอหนึ่งคอแทงหัวเข็มลงในโซ่ที่ 1 ค่ะ 1 หลัก ถักโซ่ 3 ถักพอหนึ่งคอค่ะ แทงหัวเข็มผ่านไหมสองเส้นข้างล่าง 1 หลัก เราจะได้งานเป็นช่องค่ะ ถักขึ้นไปอีก 4 ช่อง ทั้งหมดจะมี 6 ช่องค่ะ ถักครบ 6 ช่องแล้วจับงานให้เป็นวงกลมค่ะ แทงหัวเข็มในช่องแรก เลื่อนห่วง โซ่จะอยู่ด้านบนค่ะ แถวที่ 1 ถักโซ่ 3 ถักพอหนึ่งคออีก 1 ครั้งค่ะ ถักทับไหมเส้นข้างล่างไปด้วยค่ะ ถักโซ่ 2 ถักพอหนึ่งคออีก 2 ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถัดไปถักพอหนึ่งคออีก 2 ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่ 2 ถักพอหนึ่งคออีก 2 ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ที่เหลืออีก 4 ช่อง ถักเหมือนกันจนจบแถวค่ะ ถักครบทั้ง 6 ช่องแล้วค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่ 3 เลื่อนห่วง จบแถวที่ 1 ค่ะ แถวที่ 2 เลื่อนห่วงมาก่อนนะคะ 2 ครั้งค่ะ ถักโซ่3ถักพอ1คอ2ครั้งค่ะลงในช่องเดียวกัน ถักโซ่2ถักพอ1คอ3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถัดไป เว้นหลักพอ1คอไปนะคะ4หลัก มาถักช่องนี้ค่ะ ถักพอ1คอ3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก3ครั้งลงในช่องเดียวกัน ช่องถัดไปเว้นหลักพอ1คอไป4หลักค่ะ ถักเหมือนช่องที่2ถักมาโดยรอบจนจบแถว จบแถวแล้วนะคะ เว้นพอ1คอไป4หลักแทงหัวเข็มในโซ่ที่3เลื่อนห่วงค่ะ จบแถวที่2ต่อไปแถวที่3 4 5ถักเหมือนแถวที่2ค่ะ เลื่อนห่วงมาก่อนนะคะ เลื่อนห่วงมา3ครั้งค่ะให้อยู่ตรงกลางโซ่2ถักโซ่3ถักพอ1คอ2ครั้งค่ะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักขึ้นไปจนครบค่ะอีก2แถวทั้งหมดจะมี5แถวค่ะแทงหัวเข็มในโซ่ที่3เลื่อนห่วง จบแถวค่ะ โซ่1ตัดไหมแล้วซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ ลายของโบจะเป็นลายพัด3ช่องลายนะคะ เวลาเริ่มต้นด้านนี้ให้ลายตรงกันค่ะ ทำไหมให้เป็นห่วงก่อนค่ะ แทงหัวเข็มลงช่องลายนะคะ ให้ตรงกันค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป3ถักพอ1คอ1ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่2ถักพอ1คอ2ครั้งลงในช่องเดียวกัน ถักช่องถัดไปเลยค่ะ พอ1คอ2ครั้งลงในช่องเดียวกัน ถักโซ่2ถักพอ1คออีก2ครั้งลงในช่องเดียวกัน ที่เหลือถักเหมือนกันนะคะ ถักขึ้นไปค่ะจนครบ5แถว ถักเสร็จทั้งสองด้านแล้วจับลายให้ตรงกันค่ะ ทำไหมให้เป็นห่วงก่อนค่ะ แทงหัวเข็มลงช่องลายที่1ด้านล่างค่ะ เกี่ยวไหมออกมานะคะ ถักโซ่ขึ้นไป3ถักพอ1คอ2ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถัดไปเว้นหลักพอ1คอไป6หลัก ถักพอ1คอค่ะ3ครั้งลงในช่องโซ่2ถักโซ่2ถักพอ1คออีก3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ด้านข้างเว้นหลักพอ1คอไป6หลักค่ะ ถักพอ1คออีก3ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ จบแถวนะคะพลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ถักโซ่3ถักพอ1คอค่ะ ในหลักถัดไป 1หลัก ถักพอ1คออีก1หลักบนหลักถัดไปค่ะ ก็จะมี3หลักนะคะตรงนี้ ถัดไป เว้นพอ1คอมา3หลัก ถักพอ1คอ3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ด้านข้างเว้นหลักพอ1คอมา3หลักค่ะ ถักพอ1คอบนหลักถัดไป1หลัก ถักพอ1คอบนหลักถัดไปอีก1หลัก ถักพอ1คอบนหลักโซ่ค่ะ โซ่ที่3 1หลักก็จะเป็น3หลักนะคะ เท่ากับด้านนี้ค่ะ พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่ง การถักจะพลิกกลับไปกลับมาค่ะ แถวที่3ขึ้นไปถักจนได้ความยาวตามต้องการค่ะ แถวสุดท้ายหลังจากถักโซ่3ถักพอ1คอ2หลักแล้ว ตรงกลางถักพอ1คอค่ะ3ครั้งลงในช่องเดียวกัน โซ่50เว้นโซ่ลงมา2ถักครึ่งพอ1คอค่ะ หรือตัวที ถักลงทุกหลักโซ่ค่ะ ถักลงทุกหลักโซ่แล้ว ถัดไปถักพอ1คออีก3ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ด้านข้างเว้นหลักพอ1คอไป3หลัก ถักพอ1คออีก3หลักค่ะ ถักโซ่1ตัดไหมซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ อีกหนึ่งด้านถักเหมือนกันนะคะกับด้านนี้ค่ะ ต่อไปถักคาดกลางโบค่ะ ถักโซ่8ถักพอหนึ่งคอค่ะนับโซ่ลงมาแทงหัวเข็มในโซ่ที่4ถักพอหนึ่งคอค่ะลงทุกหลักโซ่ จะมีทั้งหมด6หลักค่ะ ถักโซ่3พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ถักพอหนึ่งคอลงทั้งหมด5หลัก รวมกับหลักโซ่ก็จะได้6หลักค่ะ ถักโซ่3พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ถักขึ้นไปทั้งหมด4แถวจะรวมกับตรงนี้เป็น6แถวค่ะ เย็บโบก่อนนะคะ นำคาดกลางมาเย็บติดค่ะ ตรงกลางเราอาจจะตกแต่งเพิ่มขึ้นได้นะคะ ใช้ลูกปัดหรือดอกไม้ติดได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ